แม่ลูกแม่ขึ้นไปดูมาแล้วลูกเห็นเนี่ยลูก แม่จะจดให้ลูก อืม นางน้อยลงซื้อตามลูกนะ งวดที่สี่ของแม่ลูก งวดที่แล้ว งวดวันศุกร์แม่ให้แปด ห้าหกลูกเนาะ
ครับ
มันออกอะไรเนาะลูก
ออก
ออกหกหกสี่ลูกเนาะ
ออกสี่สี่หก
สี่สี่หก ไอ้นายน้อยได้ไหมลูก
ไม่ได้ผมซื้อเจ็ดสี่ห้าหก
โอ้ ล่างตะโกนบอกทำไมไม่เอาล่ะลูกไปซื้อสี่หกสี่หก เอาวานเขาก็ให้ล่างมาหลายบาทนะลูก
ไม่รู้ผมจะ
นี่ลูกนะ แม่ให้เนี่ยลูก วันที่เท่าไรนะลูกเนาะ
ที่เก้า
เก้าลูก
ที่เก้า
เก้าทับเก้าเอ้ยทับหก ทับหกแปด
โอ้ ไม่ติดอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ก็ได้ อีกด้านหนึ่งเต็มไหมเนาะ
เดี๋ยวลูก
แปดตัวนี้แปดไป
โอ้ย ของลาวใช่ไหมลูกเพื่อนบ้านลูกเนาะลาวลูกเนาะ
ลาว ลาว
บนนะลูกนะ แม่หางเดียวลูกนะยังเก่าอีกลูก
ครับ
ให้งวดละหางละหาง เอ้ยดีนะลูกนะ
แปดสี่เจ็ด
ล่างเอาไหมลูก
เอาเขียนไว้เขียนไว้
ล่างลูกนะ เอาหางเดียวเนี่ยลูก
ครับ
เนี่ย
มั่นใจตัวไหนมั่นใจตัวไหน
เอาหางเอาอยู่หางเนาะล่างอะเนาะ
ได้ได้
ตัดเล่นทีนี้ลูกนะ แปดเจ็ดลูก เดี๋ยวก็สี่เจ็ดลูกนะ
แปดเจ็ดสี่เจ็ด ก็สี่ต้องมีสี่แปดด้วย
แต่แม่ แม่มั่นใจแปดเจ็ดลูกนะ
แปดเจ็ด
ไม่ตัดให้หรอกเนาะ
ไม่ต้องตัดแล้วเราเข้าไปตัดเอง
ตัดเป็นไหมลูก
ตัดแล้วมันดูมันหลายหาง
ดูเลยหางเด็ดตาเด็ด
ระวังนะลูกนะ จะเป็นสามก็ได้ลูกตัวเนี้ยลูก
สามเจ็ดเนี่ย
ก็ยังที่ล่างตะกูลหก สี่หก ห้าหกสี่หกงวดที่แล้วลูก นี่ลูกเดียวนะตัดสามเจ็ด แปดเจ็ดแค่นั้นนะลูกสองตัวลูก
ครับ
งวดนี้ลูกนะ ของแม่ลูก นี่งวดที่ห้าลูกนะ งวดที่เท่าไหร่เนาะ งวดที่สี่ลูกเนาะ
งวดที่สี่
งวดที่สี่ลูก ลองที่ลูกแม่จะหลุดไหมลูกงวดนี้ลูก งวดที่แล้วก็ได้ตัวกันลูกนะดู ได้สี่หกลูก
อันนี้ก็ซื้อสี่เจ็ดสามเจ็ดใช่ไหมเราเนี่ย
นางน้อยเล่นจากตัวละห้าบาทลูกนะ งวดนี้งวดที่สี่ลูก สามงวดแม่ยังไม่หลุดนะลูกนะ งวดแล้วก็ตะโกนบอกให้ลูกชายซื้อสี่ ให้ซื้อสี่หกสี่หก จ้วงกันนะห้าหกสี่เจ็ดลูก แม่มั่นใจเจ็ดกับแปดนะลูกนะงวดนี้ มั่นใจมากลูก เจ็ดกับแปดลูก มั่นใจตัวเนี้ยลูก จับชนกันเลยลูก
แปดเจ็ดเลย
จับชนเป็นไหมลูก เนี่ยลูกแม่มั่นใจลูก ถ้าไม่ออกหวยลาววันนี้วันจันทร์ก็ออกหวยใหญ่ลูก
หวยลาววันจันทร์เนี่ย
เด็กน้อยให้ไว้แล้ว
เมื่อ เวลาวันจันทร์
ถ้าไม่ออกหวยลาวก็ระวังหวยใหญ่ลูก
ครับ
เดี๋ยวจะใส่ให้อีกตัวนะหวยใหญ่ เขาให้ไว้หางเดียวใช่ไหม
หางเดียว
อืมอ่ะ ลองซื้อดูลูกนะนี่ลูกของแม่สุดลูกนะ ไอ้รูปหล่อไปไหนเนาะที่เคยไปหาแม่หรอก
ไม่มา
อืม เก้า เดือนหกหกแปดลูกลาวลูกเพื่อนบ้าน แม่สุดบนให้แม่ให้แปดสี่เจ็ด ล่างให้หกหนึ่งกันห้าแปดลูก ล่างนี่จะเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่ต้องนะลูกนะ
ครับ
โอ้ทำไมเลี้ยงแม่แต่เช้าเลยวันนี้ลูก
เดี๋ยววางไว้ก่อนให้ร่างเขานั่นเองบอกเอง
เออ แต่แม่ชอบเจ็ดกับแปดนะลูกนะงวดเนี้ยลูกสองตัวนี่ลูก นี่งวดที่สี่ลูก สามงวดเข้ามาแล้วลูกนะ นี่สองอาทิตย์เนี่ยได้กินตลอดเลยลูกเนาะ
ครับ
งวดนี้ลองจะดูจะเข้าไหมลูก นี่งวดที่สี่ลูกจะเข้าไหมลูก อีนางน้อยไปอยู่ที่ไหนเนาะไม่ได้ก็เลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ซื้อแจ็คทีพร้อมน่ะเดี๋ยวนี้น่ะไม่เรา
เออ
ไม่รู้จะซื้อตอนไหนไม่ซื้อแจ็คที
เออเขาได้ เขาได้กันสองอาทิตย์แล้วลูกเนาะ เอาแค่นี้ลูกเนาะ นี่จะไปขุดพระไหมลูก
ไปเมื่อไหร่แม่จะให้ไปเมื่อไหร่ มันข้างแหลมด้วยนี่ นี่จะข้างขึ้นอยู่แต่ว่าข้างแหลมมันทำได้ไหมล่ะ
ตรงไหนก็ขุดได้ลูก ก็มีน้ำแดงดอกไม้ แล้วก็เอาหุงข้าว ให้แม่กินนักหน่อยลูกนะ วันจันทร์ ถ้า ถ้าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยววันจันทร์แม่จะมาบอกใหม่
ครับ
แต่แม่ไม่บอกแล้วนะ ยันเจ็ดกับแปดไว้ลูกนะเจ็ดกับแปดไว้ลูก เจ็ดกับแปดตั้งห้าบาทก็ได้ลูก กงห้าบาท กลับห้าบาทแค่นั้นนะลูกไม่ต้องซื้อมาก อย่าเอาอย่างล่างล่าง แม่จะไปแล้วลูกนะ
เดี๋ยวผมปล่อยคลิปเลยเด้อ
โอ้ย